สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เข้าวงการก็รวย พระเอกติสท์ ท็อป จรณ เปิดคฤหาสน์หรู เป็นอีกหนึ่งพระเอกหน้าเข้มสำหรับท็อปจรณ เปิดใจพร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ บ้านท็อปจรณอยู่ที่ลพบุรีใหญ่โตเรียกคฤหาสน์ก็ว่าได้ ถึงจะไม่ได้เกิดที่ลพบุรี แต่คุณพ่อรับราชการทหารที่นั่น ท็อปจรณย้ายตามพ่อแม่ เติบโตที่นี่ เป็นบ้านที่รู้สึกผูกพัน ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปี เรียกว่าเป็นเมืองทหาร ชีวิตจะเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์ ท็อปจรณ เผย ครอบครัวผม มีพี่น้องสองคน ท็อปเป็นพี่คนโต มีน้องชาย เป็นตำรวจ ชื่อไทยไพบูลย์ เป็นครอบครัวทหาร แม่ดุกว่าพ่อ มีระเบียบวินัยค่อนข้างสูง แม้จะเป็นคนหัวโบราณมากๆ ท็อปจรณ พระเอกเนื้อหอมที่ผู้จัดหลายช่องติดต่อมากที่สุด เผยถึงสาเหตุที่มาสนใจเรื่องธรรมะแบบจริงจัง เพราะอกหักรักไม่สมหวัง เป็นพระเอกหนุ่มที่หันหน้าเข้าศึกษาทางธรรมแบบจริงจัง ว่างเมื่อไหร่ก็มุ่งตรงไปทำบุญ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด แถมยังเป็นพระเอกสายแนวเลือกรับงานมากในเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันไม่มีอะไรแน่นอน ก็ต้องบริหารจัดการทั้งเรื่องของการวางแผนทั้งอาชีพและการเงินมากขึ้น เรื่องหัวใจสมัยก่อนท็อปจรณมีความรัก แต่ทำให้ต้องแยกทางกัน สาเหตุคืออะไร เล็กๆน้อยๆที่สะสมมานาน หรือเป้าหมายไม่ตรงกันกับเหตุผลอื่นๆอีกด้วย ท็อปจรณจบความสัมพันธ์กับแฟนทำให้ต้องดื่มกับเพื่อนตลอด หก เดือนเผื่อจะดีขึ้น แต่กลับกลายหนักกว่าเดิม จนต้องเข้าวัดพึ่งธรรมะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ